สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้มาเก็บกันต่อค่ะข่าวขึ้น feed ของ 163.com Forum Entertainment ข่าวต่อไปนะคะแฟนๆของเฉิงอี้ต้องใจหนักแน่นนิดนึงเนาะ ข่าวมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีนะเอาละค่ะที่จีนนั้นนะคะเขาพาดหัวบอกว่าชื่อเสียงของละครเรื่องสู่ภูผามหาสมุทรนั้นพังทลายลงสถานะไอดอลชายของเฉิงอี้นั้นตกอยู่ในความเสี่ยงส่งผลให้ราคาหุ้นของบริษัทลดลง 1.1 พันล้านหยวนค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเนื้อข่าวเป็นอย่างไรข่าวนี้ก็เป็นฟีดของวันที่ 19 กันยายนปี 2025 เช่นเดียวกันค่ะเฉิงอี้ผู้โด่งดังจากละครศิลปะการต่อสู้เรื่องหอดอกบัวลายมงคลเนี่ยกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วแล้วเมื่อเร็วๆนี้ก็ละครนะคะแนววิชายุทธอิงประวัติศาสตร์เรื่องใหม่ของเขาสู่ภูผามหาสมุทรนั้นได้ออกอากาศนะคะท่ามกลางความคาดหวังอย่างล้นหลามแต่ชื่อเสียงนั้นกลับดิ่งลงอย่างไม่คาดคิดคำวิจารณ์เชิงลบหลั่งไหลเข้ามาอย่างล้นหลามและยอดผู้ชมก็ต่ำกว่าที่คาดไว้มากส่งผลให้ราคาหุ้นของเอเจนซี่หวนรุ่ยเซนจูรี่ร่วงลงอย่างหนักติดต่อกัน 5 วันเลยนับตั้งแต่ละครเรื่องสู่ภูผามหาสมุทรนั้นออกอากาศมูลค่าทางการตลาดของละครลดลงเกือบ 1.1 พันล้านหยวนส่งผลให้เกิดการขาดทุนอย่างมหาศาลสู่ภูผามหาสมุทรนั้น on air นะคะพร้อมกันทาง Tencent Video แล้วก็ iQIYI โดยมียอดจองก่อนออกอากาศทำลายสถิติเกิน 10 ล้านครั้งแฟนๆของเฉิงอี้ถึงกับทุ่มทุนมหาศาลนะคะระดมทุน 65 ล้านหยวนเพื่อสมัครสมาชิกคลาวด์ 500,000 รายค่ะโดยซื้อสมาชิกบนแพลตฟอร์มถ่ายทอดสดแล้วให้ชมฟรีอย่างไรก็ตามเนี่ยแม้จะได้รับการประชาสัมพันธ์และโปรโมทอย่างเต็มที่แต่ชื่อเสียงของซีรีส์ก็ทรุดลงหลังจากที่ออกฉายส่งผลให้กระแสตอบรับนั้นน่าผิดหวังแต่กลับมีผู้ชมน้อยค่ะผู้ชมหลายคนคาดหวังไว้สูงสำหรับสู่ภูผามหาสมุทรแต่กลับผิดหวังอย่างมากกับผลงานที่ออกมาพวกเขาวิพากษ์วิจารณ์ซีรีส์ที่ใช้งบประมาณสร้างถึง 1.3 พันล้านหยวนซึ่งเรื่องเครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ประกอบฉากที่ไม่ได้มาตรฐานแล้วก็เทคนิคพิเศษที่ด้อยคุณภาพและความผิดพลาดมากมายนอกจากนี้เนี่ยรายการยังได้นำนะคะนวนิยายต้นฉบับเรื่อง The Legend of the Divine Land ค่ะมาปรับปรุงใหม่อย่างสิ้นเชิงเลยโดยเล่าเรื่องราวของชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่เดินทางข้ามเวลาและอวกาศมาเพื่อก้าวขึ้นเป็นนะคะฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะในใต้หล้าเรื่องราวชวนให้นึกถึงเกมแล้วก็ขาดเสน่ห์แบบผู้ชายในโลกศิลปะการต่อสู้และจิตวิญญาณอันกล้าหาญของแนวนี้ไปเลยตรรกะของเนื้อเรื่องไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างถ่องแท้เนื่องจากกระแสตอบรับที่น่าผิดหวังของซีรีส์สู่ภูผามหาสมุทรนี้ความนิยมของซีรีส์จึงพุ่งทะลุ 30,000 บน Tencent และ iQIYI ก็ยิ่งทำให้สถานะความนิยมของเรื่องนี้ก็ดูเหมือนว่าจะต่ำลงไปอีกแล้วก็เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อราคาหุ้นของหวนรุ่ยเซนจูรี่ซึ่งเป็นเอเจนซี่ของเฉิงอี้ ซึ่งเป็นผู้สร้างซีรีส์นี้ด้วย แล้วก็ร่วงลงอย่างหนักเป็นเวลา 5 วันติดต่อกัน ตามรายงานของสื่อต่างๆเนี่ยณเวลาปิดตลาดของวันที่ 17 กันยายน หวนรุ่ยเซนจูรี่นั้นปิดที่ 5.79 หยวน ลดลง 15.8% จากจุดสูงสุดที่ 6.88 หยวน ในวันก่อนที่สู่ภูผามหาสมุทรจะ on air ส่งผลให้มูลค่าตลาดลดลงทั้งหมดคือเกือบ 1.1 พันล้านหยวนรายงานข่าวระบุว่าหวนรุ่ยเซนจูรี่นั้นเป็นบริษัทนะคะ ภาพยนตร์และโทรทัศน์ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ดำเนินธุรกิจครอบคลุมตั้งแต่การลงทุน ด้านละคร การผลิตแล้วก็การจัดจำหน่าย รวมทั้งการจัดการศิลปินด้วยค่ะ บริษัทนั้นเคยผลิตละครดังๆมาแล้วมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นหลิวลี่หอดอกบัวลายมงคล Under the Power ที่มีคุณเหลินเจียหลุนแล้วก็คุณฐานซ่งอินนะคะ แล้วก็ละครดังเรื่องล่าสุดที่ประสบความสำเร็จมากๆคือหอดอกบัวลายมงคลเมื่อ 2 ปีก่อนค่ะนอกจากนี้นะคะ ศิลปินชื่อดังนะคะ ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากที่เคยอยู่ที่นี่ก็มีทั้งหยางจือแล้วก็เหลินเจียหรุน แต่พวกเขานั้นต่างก็ลาออกหลังจากหมดสัญญาไปแล้ว ตอนนี้ที่บริษัทเหลือเพียงเฉิงอี้เท่านั้นที่รับหน้าที่นะคะ เป็นตัวเด่นตัวท็อปในหวนรุ่ยเซนจูรี่ค่ะ บริษัทจึงต้องพึ่งพาเฉิงอี้อย่างมาก แล้วก็ยังคงใช้เฉิงอี้นั้นมาร่วมถ่ายทำเพื่อพัฒนาฝีมือการแสดงต่อไป อย่างไรก็ตามเนี่ยตราบใดที่ผลงานของเฉิงอี้ยังไม่ประสบความสำเร็จ ก็ผลประกอบการทางการเงินก็จะได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากค่ะ นี่ก็คือเนื้อความข่าวที่ขึ้นฟีดของ 163 ในวันนี้นะคะ จริงๆแล้วเนาะด้วยความที่เฉิงอี้เขาเป็นดาราดังเวลาที่มีการพูดถึงความเสี่ยงอะไรต่างๆเนี่ยทั้งภาพของเฉิงอี้แล้วก็ชื่อของเฉิงอี้ก็จะขึ้นมามากที่สุดนะคะ ก็เรียกได้ว่าเฉิงอี้เป็นเดอะแบกเลยละกัน แล้วก็สู่ภูผามหาสมุทรเนาะถ้าดูแบบที่ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะแบบต้องดีเลิศเหมือนกับเรื่องหอดอกบัวลายมงคล อะไรอย่างเงี้ยก็จะดูได้อย่างมีความสุขมากกว่านะคะ แต่พอดีว่ามันมีเรื่องราวที่เขาโปรโมทเอาไว้ไงเพื่อนๆตั้งแต่ที่จะ on air แล้ว แล้วก็ตั้งแต่ที่เป็นโปรเจกต์แล้วใช่ไหมคะ ทีมงานผู้กำกับนะคะ แล้วก็พ็อปอะไรต่างๆ ก็เป็นทีมงานชุดเดียวกันจากหอดอกบัวลายมงคลนะคะ ณ จุดนี้ทุกคนก็ยังคงคาดหวังว่าเฮ้ย standard เนาะของงานหรือว่าสิ่งที่เรียกว่าความสนุกหรือว่าสิ่งที่เรียกว่าความสมจริง มันก็ไม่ควรจะแตกต่างไปเยอะป่ะจากหอดอกบัวลายมงคล ก็เลยเกิดความคาดหวังมากขึ้นไปอีกค่ะแล้วก็ยิ่งนักแสดงนะคะ ก็คือเป็นเฉิงอี้คนเดิมอีกด้วยเฉิงอี้คนเดิมนะคะ ซึ่งทุกคนก็รักมาก แล้วก็มีทีมผลิตซึ่งเป็นทีมที่แบบแทบจะยกมาจากหอดอกบัวลายมงคลเลย ที่แตกต่างก็คือทุนนะคะ budget เนี่ยเพิ่มมากขึ้น จากในตอนที่ลงทุนหอดอกบัวลายมงคลซะอีกเพื่อนๆ จริงๆแล้วอย่างหอดอกบัวลายมงคลเนี่ยต้องถือว่าเป็น ซีรีส์แบบม้ามืดด้วยนะ เพราะว่าในตอนแรกที่ on air ไม่มีใครคิดว่ามันจะดังขนาดนั้นไง แต่พอดูๆไปเฮ้ยมันถูกจริตแล้วมันก็แบบสนุกมากเลยนะคะ ก็เลยกลายเป็นซีรีส์ที่ดังขึ้นมา เพราะฉะนั้นในเรื่องหอดอกบัวลายมงคลเนี่ยทุนน่ะไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ว่าสำหรับพอมาเรื่องนี้ปุ๊บนะคะ เรื่องนี้ก็ S+ แล้วก็เพื่อนๆได้เห็นถึงแบบได้ยินถึงจำนวนเงินที่ลงทุนเข้าไปนะ ก็ระดับแบบพันล้านหยวนอัพเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นความคาดหวังของผู้ชมที่จะได้เห็นอะไรที่มันคุ้มค่าในระดับลงทุนพันกว่าล้านหยวนเนี่ย ทุกคนก็เลยแบบยิ่งคาดหวังเข้าไปอีกนะคะทำให้เฉิงอี้ของพวกเราก็ต้องแบกรับความคาดหวังเข้าไปด้วย แล้วก็จากที่แอดหวานคิดว่าเพื่อนๆน่าจะคิดเหมือนกัน ก็คืออย่างแอดหวานดูแอดหวานก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันดีไปหมด แต่ว่าสิ่งที่มาครอบคลุมสิ่งที่ดีไปหมดก็คือบทละคร บทละครคือจุดอ่อนที่สุดของเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นพอจุดอ่อนที่สุดของเรื่องนี้มันคือบทละครปุ๊บนะคะ ไม่ว่านักแสดงของพวกเราจะแสดงได้ดี มีทักษะการแสดงเยี่ยมขนาดไหนเนี่ย แต่ว่ามันก็ต้องไปในแนวทางของบทละครที่มันแบบไม่ได้ดึงดูดสักเท่าไหร่อะพูดอย่างนี้เลย บทละครไม่ดึงดูดนะคะ แต่ถามว่าดูได้ไหมดูได้ก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันก็จะมีดาราบางคนที่แบบ เหมือนกับทางฝ่ายผลิตหรือว่าทาง investor เขาก็บอกมาว่าขอให้มี airtime เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ ดังนั้นแล้วบทนะคะมันก็เลยมีเพิ่มขึ้นมา แล้วก็บางทีมันไม่ได้ควรจะมีเพิ่มไงมันไม่ควรจะต้องเพิ่มมันควรจะมาแบบโฟกัสที่พระเอกของพวกเรานะคะโฟกัสที่แบบอย่างหลี่เฉินโจเงี้ยแล้วก็โฟกัสที่ตัวของเสี่ยวชิวซุยของพวกเราเนาะมันต้องโฟกัสที่นี้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือขยายไปให้แบบคนข้างๆด้วยอะไรด้วยนะคะแต่ว่าเวลามีข่าวตำหนิเกี่ยวกับเรื่องเรตติ้งหรืออะไรก็ตามก็จะมีชื่อของเฉิงอี้เพียงคนเดียวเท่านั้นที่ปรากฏขึ้นมาค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวอื่นๆกันต่อนะคะใน episode ถัดไปนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะแล้วก็อย่าลืมดูนะสู่ภูผามหาสมุทรนะคะดูได้เรื่องนี้ดูสบายๆดูแบบไม่ต้องคาดหวังอะไรนะคะก็เป็นแนววิชายุทธที่ตอนนี้ก็ไม่มีช่องอื่นที่จะมามีแนวนี้เนาะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ดูอันนี้เป็นแบบ special ละกันสนับสนุนนะคะผลงานของคุณเฉิงอี้ด้วยนะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ